สวัสดีครับผม กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะกับช่องอิสานอินเตอร์ครับ บ่าวตั้มสารคามคนเก่าคนเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวตั้มสิพาเบิ่งโบสถ์ครับ โบสถ์คริสต์ ของคนเยอรมันนะครับ มาเบิ่งภายในกัน ครับเพราะว่าทุกๆคลิปที่ผ่านมาก็บ่าวตั้มเฮ็ดแต่เกี่ยวกับ รอบเมืองแหน่ในเมืองแหน่นะครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนอยู่นี่นะครับ ก็คือศาสนาหลักของพระเจ้านั่นแหละ เป็นศาสนาคริสต์นะครับผม สิงามบ่งามก็ มาเบิ่งพร้อมกันเลยครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กด แชร์ให้บ่าวตั้มแหน่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยครับ นี่ครับย่างมาห้องน้อยๆ เวียนมาครับ งามครับงาม ตู้นี้ครับ เป็นตู้มีสองฝั่งเขานะครับ เพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยัง บ่าวตั้มก็สิบอกว่าเพิ่นเอาไว้สารภาพบาปนะครับเนาะคือจั่งในหนังที่เราเห็นนั่นล่ะครับ ที่บาทหลวงสินั่งอยู่ห้องหนึ่งซึ่งเราก็ย่างเข้าไปนั่งอยู่ห้องหนึ่งเราเฮ็ดความผิดหยังมาเราก็สารภาพกับเพิ่นนะครับ ประมาณนั้นล่ะครับ นี่ครับย่างไปเรื่อยๆก็เป็นภาพฝาผนังจิตรกรรม สวยงามครับ ที่เห็นเป็นช่องกระจกนั่นกระจกสีเด้อพี่น้อง หลายสีสวยงาม สีสันสวยงาม ถ้ามีโอกาสบ่าวตั้มสิถ่ายรูปมาให้เบิ่งครับนี่ครับ เป็นตู้งามๆตัวพี่น้อง ตู้สารภาพบาป ตามที่บ่าวตั้มเข้าใจเนาะ นี่ครับก็ย่างมาเรื่อยๆ อุณหภูมิมื้อนี้ก็ประมาณ สิบสอง องศานะครับ โดยประมาณ บ่นั่นปานใด บ่าวตั้มก็อยู่ได้อยู่นี่ครับ พระเยซูเนาะ เฮ็ดงามอยู่ดอก แต่ว่าบ่าวตั้มถือกล้องบ่นิ่งปานใดเด้อพี่น้องหัวเทิง เสียงดังแรงก็บ่ได้แหน่ครับต้องค่อยๆเฮ็ดเอาเพราะว่าบางคนเพิ่นก็นั่ง อยู่นะครับเกรงใจเพิ่นนำ ก็ย่างมาเรื่อยๆนะครับ ออกมาทางพี่ ออกมานี่ก็สิ เป็นซุ้มต่างๆนะครับ ย่างเข้าไปเรื่อยๆ อ้อมมาอีกทางหนึ่ง ก็สิเป็นรูปปั้นนะครับ ก็จะเป็นห้อง ต่างๆ นี่เป็นเครื่องดนตรีนะครับ บ่าวตั้มก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็นดนตรีอิหยังแต่ว่าเป็นยามเพิ่นมาเฮ็ดกิจกรรมอิหยังประกอบพิธีทางศาสนาอิหยังสักอย่างนี่ มันสิมีเสียงดนตรีมานะครับ เป็นโต๊ะให้นั่งนะครับ มีคนเล่น เพิ่นใช้ลมเป่าคือจั่งเป่าแคนบ้านเรานี่ครับ ย่างออกมาทางพี้ก็สิเป็น ชีวประวัตินะครับเนาะของพระเยซู ที่เพิ่นเฮ็ดไปเป็น รูปปั้น สวยงาม นี่ครับห้องโถงครับกว้างใหญ่สูงครับผม สูง จะเบิ่งอีกแบบก็เป็นศิลปะนะครับงามดีพี่น้อง นี่รอบรอบนึงนะครับบ่าวตั้มย่างอ้อมมาอีกรอบข้างนึงแล้วครับ นี่เป็นโต๊ะไว้ถ้านั่ง ครับ นี่ทางรอบๆนี่เป็นหินอ่อนได้พี่น้อง หินอ่อนสลักอย่างสวยงาม เป็นศิลปะแบบบ้านเพิ่นนี่ล่ะขนบธรรมเนียมเขาเจ้าเนาะ ย่างมาเรื่อยๆครับ ตัดเข้ามานะครับเป็นใจกลางห้องโถง นะครับเบิ่งความใหญ่อลังการครับพี่น้อง เทิงสูง นี่ครับเป็นคนนั่งอยู่นะครับที่บ่าวตั้มบอกว่าเกรงใจเพิ่นนะครับบ่าวตั้มเลยบ่อยากบ่กล้าเฮ็ดเสียงดังนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเนาะ คือบ้านเฮาล่ะ เวลาแม่นเพิ่นมานั่ง รำลึกทำสมาธิอิหยังสักอย่างเพิ่นล่ะเกี่ยวกับทางของเพิ่นเนาะ นี่ครับบ่าวตั้มสิพยายาม ค่อยๆเบาๆ เกรงใจเพิ่นเนาะพี่น้องพู้นครับ เห็นกระจกบ่พี่น้องหลายสีกระจกงามครับ งามอีหลี มันเป็นหลายๆสีนี่คันมีแดดแดดดีกว่านี้นี่โอ้ สุดยอดเลยเด้พี่น้องนี่ครับพระเยซูครับอยู่กลางไม้กางเขน ปักไว้กลางใจกลางโบสถ์นะครับ นี่ก็สิเป็นเทียนนะครับเทียนดวงประทีปของบ้านเฮาก็สิว่ารำลึก รำลึกถึงคนที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เพิ่นครับก็สิไปจุดจุดแล้วก็สิไปนั่ง นะนั่งคือยังลุงแล้วนั่งนะครับผม นะครับเนาะ นี่ครับก็เป็นอีกถัดไปก็เป็นโบสถ์ คือกันนะครับอยู่เมืองนี้มีสองโบสถ์ครับโบสถ์ถัดมานี่ก็สิ โบสถ์น้อยๆห้องนี้ก็สิห้องโถงน้อยครับ แต่ว่ากระจกก็สิหลายกว่า อันโบสถ์อันว่างกันนะครับ สิงามก็จักหน่อย เบิ่งเด้อแต่ว่าตามที่ยกขึ้นให้เบิ่งครับนี่นี่ นี่ครับ กระจกเป็นสีสันคันแม่นแดดออกดีๆนี่โอ้งามคักเลยพี่น้อง บักงามเลยเด้ ครับแล้วก็ยังมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆกันจักหน่อย ย่างไปเรื่อยครับ นี่ครับ เป็นหินอ่อนแกะสลักนะครับ งาม นี่ก็เป็น รูปปั้น รูปแกะสลักอีกรูปหนึ่ง โอ้หลายสีสันครับ เป็นไงพี่น้องศิลปะบ้านเพิ่นงามบ่ ปะแต่ว่างามอยู่เด้ นี่ครับ นี่ก็เครื่องดนตรีอีกชนิดหนึ่งคือกัน โอ้ แต่ว่าเครื่องอันนี้รู้สึกว่าสิงามกว่าอันที่แรกนะครับ เป็นไงพี่น้อง ครับ โอเคครับผม นี่ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ บ่าวตั้มสารคามกับฝากติดตามแหน่เด้อนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เบิ่งคลิปมาที่ว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับเนาะ ที่ช่วยให้กำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อครับ ส่วนคลิปข้างหน้า คลิปต่อไปสิเฮ็ดหยังนั่น ฝากติดตามกันได้เด้อครับผม สวัสดีครับ
One, two, three, come on!